สวัสดีตอนเช้าๆกับเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดเสริมทักษะ วิชาเชาวน์ปัญญาเล่ม1มาให้เด็กๆได้เรียนรู้และทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้า 5 นะคะ คำสั่งมีอยู่ว่าให้เด็กๆเขียนกากบาทในช่องว่างหน้าภาพที่จะต้องทำก่อน ตัวอย่างเช่น ข้อ 1 ค่ะ เป็นรูปเด็กผู้หญิงแปรงฟัน และรูปที่ 2 เป็นเด็กผู้หญิงนอนหลับอยู่ค่ะ เด็กๆคิดว่าระหว่างรูปเด็กผู้หญิงแปรงฟัน และรูปเด็กผู้หญิงนอน สิ่งใดควรจะต้องทำก่อนคะ ถูกแล้วค่ะ เป็นรูปเด็กผู้หญิงแปรงฟัน เพราะเราจะต้องแปรงฟันก่อนนอนทุกวันนะคะ ส่วนในข้อ 2 3 และ 4 คุณครูให้เด็กๆลองทำเองค่ะ ไม่ยาก ค่อยๆทำไปนะคะ เสร็จจากหน้า 5 แล้ว เด็กๆเปิดมาที่หน้า 6 ได้เลยค่ะ ในหน้า 6 ให้เด็กๆดูคำสั่งในแต่ละข้อนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อ และ 3 ข้อนี้คำสั่งจะไม่เหมือนกัน คุณครูจะทำตัวอย่างในข้อ 1 ให้ดูก่อนค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ให้เด็กๆวาดรูปดอกไม้บนกระถาง กระถางละ 1 ต้น ตัวอย่างเช่น และข้อ 2 ค่ะ ให้เด็กๆวาดแก้วน้ำบนโต๊ะอาหาร 4 ใบ ให้เด็กๆวาดหนอนบนใบไม้ 2 ใบค่ะ เอาละค่ะ ครบทั้ง 3 ข้อแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปนะคะ